รักมากนะ ยังไงวันหยุดวันนี้วันหยุดราชการก็มาครับโอ้โหตอนนี้หลายเลขเหลือเกินไม่ไหว โอเคไปหมดเลยไหว้องค์พระราหูครับ นะครับผมไหว้ทุกคนนะช้างไอลา นะครับ ฝากไว้แล้วแชร์ครับจะได้ไลค์แล้ว ก่อนจะโชคดีครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระปู่ศรีพรหมเมฆก่อนแต่ใครมาอย่าลืมนะครับอย่าลืมตรงนี้นะครับจะเจอพบกับ นักกูลนะครับจะอยู่ประจำตรงนี้ดูแลฟาร์มฟักทองก็จดชื่อ โอ้ยเหนื่อย จด เหนื่อยใส่แมสลงเหนื่อยเพิ่งเปิดแมสนะครับจุดธูปเขียนชื่อเรียบร้อยเงินทุกบาทนี้จะเขียนชื่อทั้งหมด ยอดจะตรงกันอยู่ในตู้นี้อาจารย์จะเก็บบันทึกทั้งหมดนะครับไม่มีไปไหนนะครับ อันนี้บรรยากาศครับเดี๋ยวขออนุญาต คุณพี่ครับคุณพี่กลุ่มนี้เพิ่งไปไหนนะ เอาคุณพี่กลุ่มนี้หายไปไหนแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวดูตัวเลขหน่อยครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดอาจารย์หน่อยนะครับนี่เพจอาจารย์ศรีเนนะครับถ้าทุกคนนะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับสวัสดีคนดูทุกท่านอ่ะพวกเราไปไหว้พระปู่ศรีพรหมเมฆโอ้โหวันนี้พี่เสื้อเหลืองมาพอดี พี่ครับพี่สาวครับ พี่สาวเดินทางมาที่ไหนครับพี่ครับขออนุญาตอันนี้เป็นเพจก็
บางบัวทองค่ะ
บางบัวทองนะฮะแล้วได้เลขไหมครับพี่ครับ
ยังอยู่นี่เลยยังไม่
นี่เลขอยู่ในมือเลยนะ
ใช่รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
ในใจ จริงปะเนี่ย ดูดิ
รอบก่อนอธิษฐานก่อนได้นะครับเดี๋ยวค่อยหยอดขยะก็ได้ครบ3รอบ
คนจะถูกรางวัลที่หนึ่งดูหน้าตากันนี่สวยผ่านแมสเลยนะ นี่สวยผ่านแมสเลยอันนี้เป็นเพจ
มาใหม่เชิญครับทางขวามือไปทางซ้ายมือกดเจลล้างมือวัดอุณหภูมินะครับ
ชื่อเพจเจ้าโสเฮงอาสมฤาษีเนรของท่านอาจารย์ศรีเนรครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยเนาะ นี่ครับนี่ก็ทำให้องค์พระปู่สวยงามเหมือน
แล้วเดินเข้ามาทางขวามือบูชาพานฟักทองกราบไหว้องค์ปู่กัน
องค์ใหญ่ด้านหน้าเลยนะขอให้คุณพี่ถูกโชคถูกลาภแล้วก็ร่ำรวยนะครับแล้วมาแก้บนกันใหม่เนาะ
นะครับ ร่วมทำบุญ 100 บาทอธิษฐานและหยอดตู้ค่รับมาด้วยกันไหว้ด้วยกันได้นะครับมาครอบครัวเดียวกันไหว้ด้วยกัน
นี วันนี้วันราชการนะครับตีมเหลืองตีมเหลือง
นะครับ
นะครับ คุณพี่บอกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือแล้วอ้าวแล้วที่กูซื้อมารางวัลอะไรวะเนี่ย คำนะครับไหว้เจ้าเงาะครับสวัสดีคน266คนดู67คนดูนะ68คนดูครับ นี่หลังจากนั้นครับถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเราจะได้คำแนะนำดีๆจากลุงสิทธิ์ครับนี่ ลุงสิทธิ์
ครับสวัสดีครับ
เพจเจ้าสัวเฮงสมเนียงครับลุงสิทธิ์ตอนนี้มีคนดู267คนดูแล้วลุงสิทธิ์
ครับ ครับ
คนที่มา
ขอบคุณที่ติดตามนะครับติดตามเพจอาสมฤาษีเณรของเรานะครับ
ขออนุญาตลุงสิทธิ์นะครับลุงสิทธิ์ครับเอากระชับสั้นว่าถ้าคนขึ้นมาที่นี่แล้วจะต้องทำอะไรก่อนครับลุงสิทธิ์ครับ
ก็
ขั้นตอน
มาแล้วก็กดเจลล้างมือวัดอุณหภูมิแล้วก็หันมาทางขวามือบูชาพานฟักทองกราบไหว้องค์ปู่กันเพื่อเคารพสักการะขอพรขอบารมีขอสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิต
ครับ
และครอบครัวของเรา ผมก็จะเป็นเจ้าหน้าที่คอยแนะนำแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้การบอกเล่ากับทุกสิ่งทุกอย่างในการกราบไหว้มีขั้นตอน
ครับลุงสิทธิ์ครับมีคนสอบถามเยอะมากว่าทำไมจึงต้องเป็นฟักทองลุงสิทธิ์ครับ
นะครับ ฟักทองก็คือบัญชาขององค์ปู่ฟักทองคือความอุดมสมบูรณ์เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ฟักทองเมล็ดเดียว สามารถมีลูกมีผล ได้เป็น100 กิโลนะครับเราจึงนำฟักทองนะครับตามบัญชาปู่นี้มาเป็นพืชมงคล นะครับ เพื่อในการกราบไหว้นะครับและฟักทองที่ท่านกราบไหว้แล้วบางคนไม่รู้ว่าไปไหน
ครับ
เรานำไปบริจาคทานตามวัดวาอารามและมูลนิธิหรือโครงการอาหารเช้าและกลางวันเด็กนักเรียน
อ๋อ
ตรงนี้สำคัญครับตรงนี้สำคัญเราไม่ได้ทิ้งนะครับเราไม่ได้ทิ้งอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็บริจาค
ไปทำบุญต่อ
ครับเป็นการทำบุญท่านโดยทำเป็นการทำทานโดยที่ท่านไม่รู้ตัว
อีกนิดครับลูกศิษย์อีกนิดนะครับคนอยากรู้เคล็ดลับที่ลูกศิษย์เคยบอกว่า
นะครับ
องค์เจ้าง้อป่าเนี่ยเคล็ดลับว่ามีกระเป๋าเงินมาใส่ยังไงและเจ้าง้อป่าเนี่ยเขามีมนต์อะไรถึงจะช่วยได้
อ๋ออันนี้ เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของมนต์จินดามณีบางคนไม่เข้าใจเจ้าเงาะเป็นเพียงตัวละครในวรรณคดีเท่านั้น
ครับ
เจ้าเงาะเนี่ยเป็นเรื่องเล่านะครับแต่มนต์จินดามณีที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้คิดค้นเมื่อสมัยพุทธกาลเพื่อตอบแทน ญาติโยมที่นำภัตตาหาร หวานข้าวมาถวายแก่พระองค์ท่านจึงคิดมนตา จินดามณีอันนี้เพื่อตอบแทนให้โชคลาภแก่ญาติโยมที่นำ อาหารมาถวายแก่พระองค์ครับ
อ๋อแล้วเราถ้ามาปุ๊บถ้าเราจะเอาเงินใส่มีย่ามไหมแล้ว
เป็นการสะท้อนย้อนกลับนะครับก็คือด้วยมนต์จินดามณีมันจะสะท้อนย้อนกลับเข้าตัวและครอบครัวของเราเราให้ก่อนเดี๋ยวมันสะท้อนกลับมาเข้าหาตัวเราบางคนเอาลอตเตอรี่ไปแตะที่ย่ามด้วยมนต์จินดามณีมันจะสะท้อนเข้าตัวเราถูกรางวัลที่หนึ่งจาก
อ๋อครับ
อย่างที่ผมประชาสัมพันธ์คนอำเภอบ้านนานครนายกอันนั้นเขาก็ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามแต่รู้มีในเรารู้กันว่าคือใคร
ขอปิดไว้ขอปิดชื่อไว้กลัวญาติเยอะ
ครับขอปิดชื่อไว้ นะครับ <laughs> ก็มีโชคเขาทำแบบนี้ก็แนะนำกัน
ครับ
นะครับแนะนำบอกกันว่าขั้นตอนในการกราบไหว้กับมนต์จินดามณีทำแบบนี้เราไม่ใช่หลอกลวงเป็นคำบอกเล่าเป็นความเชื่อ
ครับ
ใครทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ
ครับ ขอบคุณลุงสิทธิ์มากครับครับนี่ครับลุงสิทธิ์บอกชัดเจนครับเงินทั้งบาททั้งตังค์นี่ไปร่วมทำบุญกฐินพระป่านะครับทั่วประเทศไทยนะครับอ้าว รอนานเดี๋ยวจะบ่นผมอ้าวดูตัวเลขนานหมดเลยครับนี่ครับเลขล่าสุดสวยไหมครับ เดี๋ยวใครเห็นชัดเดี๋ยวผมจะวนให้ดูนะครับมันไม่เห็นชัดเดี๋ยวผมวนให้ดู นะครับ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์แล้วบอกชัดเจนมันจะได้ปิดมันจะมีทั้งหมด6ตัวนะครับลองดูนะ
ปักธูปด้านล่างน้องไปปักธูปก่อนวางพานที่เดิมครับน้องวางพานไว้ก่อนวางพานที่เดิมก่อน
ใครเห็นเลขแล้ว ใครเห็นแล้วลองบอกครับ
ไปปักธูปด้านล่างก่อนอันนี้คือขั้นตอนครับเดี๋ยวใจเย็นๆไม่ต้องรีบเรา
อย่าเปิดไฟ
ใจเย็นแล้วเดี๋ยวมันเกิดไอเดียดีๆขึ้นมานะครับ
เอาเห็นเลขป่ะครับใครเห็นเลขบอกว่าชัดหน่อยนะผมก็ไม่ค่อยเห็นอะไร โอเคแล้วอันนี้ไม่ต้องใช้ไฟแล้ว อ้าว ตอนนี้เลขถ้าผมทวนให้ก่อนนะครับสั้นๆผมเกรงใจคนดูเยอะที่เห็นต่อหน้าผมเนี่ยอันนี้คุณน่าจะเป็นเลข4เลข8เลข1หรือเลข7ที่เขาบอกนะเซียนบอกว่า1หรือ7เนี่ยตัวเดียวกันเลข8เลข9เลข6เลข0เลข5ครับ ถ้าลองดูครับใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ให้หน่อยครับพอดีคนอื่นจะได้ดูด้วยเผื่อไปเสี่ยงโชคยังไง อยากให้พวกเราทุกคนไปสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนใน
ปักธูปเสร็จแล้วหยิบฟักทองออกจากพานครับ
การเสี่ยงโชคประเภทอื่นนะครับ ให้สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับอันนี้เป็นแค่แนวทาง
ถวายให้กับองค์ปู่ยิ่งสูงยิ่งดีครับ
ของท่านอาจารย์เนที่ ทำพิธี
เดินอ้อมได้นะครับเดินอ้อมได้
เขาเรียกพิธีสรสตะใส่ตัวเลขลงไปในอ่างน้ำมนต์ครับใครเห็นแล้วพิมพ์ว่าชัดแล้วก็ใส่ตัวเลขไว้นะครับผมจะปิดไลฟ์สดเกรงใจครับวันนี้รอนาน
ได้พานแล้วจุดธูปเลยครับวางพานกับพื้นนะครับวางพานกับพื้น
นี่ครับคนมาเยอะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับคนมาบานเลยนะครับ อ่ะยังมีเวลาครับใครมาได้
เสร็จแล้วหยิบพวงมาลัยครับหยิบพวงมาลัยพานคืนเจ้าหน้าที่นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคนติดตามมาให้เป็นแสนๆเลยนะให้คนเข้าถึงแสนเลยเอา78ได้นะครับพี่วนายอดดำเนินมานะครับ 78 นะครับ
พานคืนทางขวามือนะครับเจ้าหน้าที่ทางด้านโน้นนะครับ
พี่วนายอดดำเนินรู้จักคนพูดเมื่อกี้ไหมฮะเมื่อกี้รู้จักคนพูดเมื่อกี้ไหมฮะคนแนะนำผมไม่รู้จักเปล่า
พวงมาลัยของที่เจ้าเงาะนะครับพวงมาลัยของที่ด้านปลายเท้าของเจ้าเงาะ
78 ชัดมากค่ะจัดไปแล้วแต่ครับ คนเห็น ช่วยกัน ใครเห็นช่วยกันแชร์
มองไปที่ปลายเท้าครับขออะไรได้บ้าง
ช่วยกันพิมพ์ เราจะได้เราก็ได้ครับก็ได้มันที่ดวงเราบางทีเราเห็นเลขอย่างนี้เลย
เราต้องขอนะครับเรื่องของมนต์จินดามณี
แต่เราหาเลขไม่ได้
นะครับ
แต่บางคนไม่ได้ดูแต่กับการหาเลขได้ทุกคนได้โชค
ของานขอเงินขอโชคขอลาภเสร็จแล้วคล้องพวงมาลัยลงไป
โอเคนะ 78 87 จัดไปครับแล้วแต่ครับ
ด้วยมนต์จินดามณีมันจะสะท้อนย้อนกลับในสิ่งที่เราขอ
เกือบครบตัวก็อย่าไปซีเรียสครับ
นะครับแล้วทีนี้เรามีกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสะพาย
คือมันเป็นเลขสมรสถ้าท่านเข้าใจก็เข้าใจนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจก็พูดก็ยาก
นะครับ
ก็ผมบอกแล้วเข้ามาถ้าเลอะเทอะขออนุญาตลบและบล็อกนะ
ลอตเตอรี่แปะที่ย่าม ย่ามคือตัวแทนหรือความอุดมสมบูรณ์ของมนต์จินดามณีนั่นเอง
ถ้ามาโอเคก็จบถ้าเข้ามาในเพจเลอะเทอะผมขออนุญาตลบนะครับเพราะว่าเพจนี้คนเขาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเขาดูกันอันนี้บอกแล้วว่า
นะครับลอตเตอรี่เขาไปแปะแล้วเขาอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเขาทำแล้วเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็แนะนำมาอยากให้ทุกท่านทำแล้ว
ไม่ได้แนะนำให้ท่านไปซื้ออย่างอื่นให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลจำไว้นะครับ
มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
มันจะเยอะครบทุกตัวก็มันเป็นเลขสโลตันแล้วคนเข้ามานะครับตามนั้นท่านไม่มาก็ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสเนาะ
นะครับ
เอาสบายๆนะครับถ้าใครมาพิมพ์เลอะเทอะ นะครับผมขออนุญาตบล็อกนะครับเพราะว่าท่านไม่ใช่บุคคลสำคัญของผมเนาะ เพราะเพจนี้เป็นเพจสำหรับแฟนเพจมีคนติดตามเป็นหมื่นๆคนนะครับตัดคนออกไปคนบล็อกคนคงไม่เป็นไรเนาะให้ท่านมาติดตามสำนักอื่นแทนเนาะ
ขอเสร็จแล้วไปปักธูปด้านล่างนะครับพี่ไปปักธูปก่อนเอาพานวางไว้ที่เดิมก่อนครับเดี๋ยวค่อยย้อนกลับขึ้นมา
โอเค ตัวเลขนะครับชัดเจนนะ ที่เห็นนะครับ
นะครับ
509หรือ905ตรงนี้เป็นเลข4โดดๆนะครับแล้วจับคู่กันเป็น8กับ7ถือว่าสวยนะครับผมว่าสวยนะ สวยนะครับ8เนี่ยถ้ากำลังเข้าชิดมุมนะพี่ปงเหน่งเคยบอกเป็นเลข3ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะพี่ปงเหน่งเคยบอกว่าถ้าเกิดเลข8เข้าไปแล้วใกล้เนี่ยสามารถเป็นเลข3ได้โอเคนะนี่ครับมา จากกรุงเทพมานครนายกมาทั่วครับโอเคนะครับ ขออนุญาตป้าครับผมจะปิดป้าครับใส่หมวกผมขออนุญาตเดี๋ยวผมปิดจะปิดไลฟ์สดแล้วป้าครับเห็นเลขในอ่างน้ำมนต์แล้วเนี่ย ขอให้ป้าบอกกับคนในเพจ200คนดูหน่อยว่าป้าชอบเลขอะไรสัก2ตัวป้า ฮะ78เลยฮะทำไมป้าตรงกับคนในเพจเลยนะจ๊ะมาแน่นอนนะป้านะ ไม่ป้าชอบเลข7 78นะครับจัดไปวันนี้คนพี่ผู้หญิงครับอีกสักท่าน
ฟักทองหยิบออกจากพานแล้วซ้อนได้เลยครับธูปสีเหลืองดึงออกพานคืนเจ้าหน้าที่ทางขวามือครับเดินอ้อมได้เลยครับเดินอ้อมได้เลย
พี่คนสวยครับ สักท่านเลขอะไร2 ตัวครับขอ2 ตัว ดูก่อนครับพี่ดูก่อนพี่ถูกใจเลขอะไร59เอาแน่นะครับข้างล่างมีฉลากกินมันมาขายเนี่ย 59เอาคุณน้านะครับขอชี้ที่นี่มาแล้ว ไอ้น่ะชอบเลขอะไร อ่ะ ชอบ78นะครับนี่78มาแรงครับ59ก็มาเนาะยังไงอย่าลืมนะครับเลข22กับเลข35ในวันเกิดอาจารย์นะ ผมซื้อมารวมๆแล้ว50ใบนะถ้าถูกก็ถูกเต็มที่เลย ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรถือว่าทำบุญกับรัฐบาล โอเคครับนี่สรุปครับ7หรือ1 8 4 5 0 9ขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ